สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคำตอบจากไพ่ ทำนายดวงผ่านหน้าไพ่ โดยพี่หมอ แม่หญิงน้ำน่าน ไพ่พลังบวกนะคะ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาเช็คดวง ดวงการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ รวมไปถึงสิ่งที่คุณต้องระวังนะ ศัตรูอุบัติเหตุ สุขภาพร่างกาย ต้องระวังอะไรบ้างเป็นพิเศษในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะอ่ะพี่หมอจะใช้ศาสตร์ของไพ่นะคะ เปิดไพ่ทายดวงนะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ เป็นดวงแรนดอม คือเป็นการสุ่มนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ไม่ได้เป็นการดูเพื่อเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ศาสตร์ไพ่ทำนายดวงแบบกว้างๆนะคะ การดูดวงเนี่ยก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ส่วนการกำหนดชีวิตอยู่ที่การกระทำของทุกๆคนนะคะ ชีวิตจะไม่เป็นที่เราคิด แต่ชีวิตจะเป็นอย่างที่เราทำนะคะอ่ะพี่หมอจะนะเริ่มดูกันที่ของคนวันอาทิตย์ก่อนนะคะ จะดูภาพรวมก่อนนะ คนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ อ่า โอเค คนวันอาทิตย์นะคะ ดูจากพลังงานภาพรวมหน้าไพ่แล้วนะ ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ดวงของคุณจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับหน้าที่การงานหน่อยนะคะ แต่คุณเป็นคนเก่งงานนะ การงานเนี่ยนะ คุณทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ จะมีเกณฑ์เดินทางในงานด้วย บางคนก็เดินอยู่ที่ทำงานนะ แต่บางคนก็เดินออกนอกพื้นที่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็ อืม ช่วงนี้นะคะ มีไพ่น้ำท่วมด้วยนะ ค่ะ ใครที่เดินออกไปแถวที่แบบมีน้ำท่วมนะ ก็ต้องระแวดระวังความปลอดภัยหน่อยในการเดินทางนะคะ ขับรถขับราระวังหน่อยนะคะ การเงินก็จะหมุนน่าดูเลย หมุนนะหมุนดูเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็หมุนไหวนะคะ ค่ะนะ judgment นะคะ ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณคุณเป็นคนเก่ง แต่ถ้าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ทีมเวิร์กก็จะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ คุณก็ต้องอดทนเอาหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้คือมันเป็นดวง อ่า อันนี้คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวนะ เราจะมาเจาะจงนะคะ ในเรื่องของ อ่า งานเงินโชคลาภความรักนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเจาะนะคะ มาเจาะลึกในเรื่องของการงานนะของคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม การงานนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ การงานของคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตดีมากเลยช่วงนี้นะคะ แล้วหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศด้วยนะ โอ้โห การงานเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ค่ะ แต่จะติดการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในงานของคุณค่ะ ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นปัญหานะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่ว่านะ งานชะลอตัว หรือว่ามีการหยุด มีการเบรกอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ ค่ะ Three of Pentacles อืม ถ้าหากมีการหยุด มีการสต็อปในงานช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ แค่แป๊บเดียวนะคะ ประมาณสัก สามวัน อืม งานก็จะเริ่ม movement นะคะ อ่า คล่องตัวไหลรื่นขึ้นมานะ อย่างแน่นอนนะคะ อ่า แล้วในที่สุดนะ การงานของคุณก็ ลงตัว เป็นเป็นทิศทางที่ดีนะ สี่ไม้เท้านี่คือประสบความสำเร็จในสายงานนะ เป็นที่น่าพึงพอใจเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการชะลอตัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ในที่สุดมันก็เคลื่อนไหวแล้วก็ move นะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ มาดูการเงินนะคะ ของคนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การเงินช่วงนี้ อือหือ เงินก็ได้จากงานละค่ะนะ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะ มี มันต้องมีอยู่แล้วเรื่องของรายจ่ายนะคะ แต่เงินคุณได้มาจากการทำงานนะคะ ก็คล่องมือแน่นอน ถึงจะรายจ่ายเยอะแค่ไหน แต่ก็หมุนไหวนะคะ อืม หมุนไหวอยู่แล้วค่ะ เห็นไหมเดอะสตาร์ ในที่สุดก็โล่งก็สว่างจนได้นะคะ อ่า จาก สิบห้า ถึง สามสิบ นะคะ การเงินของคุณจะหมุนแค่ไหน หมุนได้ หมุนไหว หมุนคล่องมือนะคะ ได้อย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะ ถึง การงานการเงินละ โชคลาภของคุณนะคะ โชคลาภของคน ของคนเกิดวันอาทิตย์ คุณจะมีโชคไหมนะคะ โอ้ นะคะ ไพ่ใบนี้นะ Nine of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เก้าเหรียญบ่งบอกให้รู้ว่าโชคลาภของคุณจะมาจากเลขที่อยู่ที่อาศัยของคุณเองนะคะ แล้วก็จากผู้หญิงผิวขาว แล้วก็จากสัตว์เลี้ยงของคุณ ถ้าหากสัตว์เลี้ยงนะเป็นสัตว์มีปีกนะ เป็นนกหรือว่าเป็นไก่นะคะ ให้โชคให้ลาภคุณได้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติคุณบอกอุ๊ยไม่ได้เลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะไถฟีดนะไปเจอ คลิปที่ มีสัตว์นะคะ อาจจะเป็นนกหรือว่าเป็นไก่นะคะ ที่ คนทำคลิปให้สัตว์เสี่ยงดวงเสี่ยงเลขให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่แน่นะคะถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กับคลิปนั้นคุณจะมีโชคมีลาภกับสิ่งนั้นนะคะค่ะแล้วไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึงโชคลาภ นะเลขสื่อนำโชคของคุณนะคะ ก็คือเลขเก้าแล้วก็เลขที่อยู่ที่อาศัยของคุณนั่นแหละจะให้โชคนะคะค่ะลองไปดูซิเลขที่บ้านเลขที่ห้องของคุณเลขที่อพาร์ตเมนต์ของคุณคือเลขอะไรนั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณเลยนะคะค่ะ อืมนะคะไพ่ใบนี้โอ้โหเลขจากบุญค่ะจากบุญจากพลังบุญที่คุณได้สั่งสมไว้เลขจากอายุวันเดือนปีเกิดคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณทวดญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะค่ะและก็เลขจากบุญช่วงนี้เป็นหน้ากฐินนะคะคุณไปทำบุญที่นั่นที่นี่นะคะแล้วคุณก็เอาเลขในสายบุญของคุณนั่นแหละมาเสี่ยงดวงได้นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตพลังบุญเต็มเปี่ยมจะมีโอกาสได้จับเงินระดับแสนระดับล้านได้ด้วยนะคะโอ้โหดวงของคุณมีโชคนะคะคุณคนวันอาทิตย์ โชคดีนะเป็นดวงดีนะคะโอ้ดีมากค่ะอ่ะมาดูสุขภาพนะคะสุขภาพศัตรูอุบัติเหตุช่วงนี้คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ Queen of Pentacles ค่ะช่วงนี้ ก็น่าจะแข็งแรงดีนะคะไม่น่าจะมีโรคมีภัยอะไรทั้งนั้นนะคะทำงานหาเงินไปได้เรื่อยๆอย่างสบายเลยนะคะศัตรูล่ะนะคะต้องระวังอะไรไหมศัตรูนะคะโอ้เรื่องเงินค่ะเรื่องเงินนะคะพยายามอย่าให้ใครยืมตังค์อย่าปล่อยเงินกู้อย่าเล่นแชร์อย่าไปค้ำประกันอะไรใครก็แล้วกันนะคะค่ะอ่าอย่าไปค้ำประกันเขากู้หนี้ยืมสินนะเดี๋ยวจะพบกับความไม่พออกไม่พอใจในเรื่องของการเงินนะคะค่ะอ่าอันนี้ก็คือศัตรูให้ระวังมาจากการเงินนะคะแล้วก็มาจากงานนะคะแต่ไม่เป็นไรงานก็ได้ทำนายไปแล้วว่าถึงจะมีปัญหาอะไรมันคลี่คลายได้เสมอนะคะค่ะสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณช่วงนี้โอ้ The Sun The Sun สุขภาพแข็งแรงนะคะก็ระวังแค่สายตานะคะสายตาอาจจะมีสั้นมียาวบ้างแหละนะคะบางทีก็จ่อหน้าจอเยอะเกินไปนะคะไถฟีดเยอะเกินไปนะคะแต่ ภาพรวมแล้วแข็งแรงดีนะคะโอ้ดวงของคุณดีมากนะคนวันอาทิตย์นะคะไพ่ใบสุดท้ายได้บอกมาว่าคุณจะได้ไปทำบุญทำกุศลในเร็วๆนี้ในช่วงนะ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้อย่างแน่นอน